ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีตอน บ่ายๆเที่ยงๆนะครับ แดดกำลังร้อนพุ่นโอ้ฝนกำลังสิมานะครับ ได้ข่าวว่ามีพายุนะครับมื้อนี้กะ โอ้ เลยมาเก็บบักม่วงสันได้ยานลมพัดนะครับ เอาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบักม่วงนะครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งบักม่วงที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ มีอยู่สองต้น อันนี้เป็น ต้นแรกนี่เป็นพันธุ์เขียวใหญ่นะครับ เป็นพันธุ์เขียวใหญ่เนาะ ลูกหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งนี่ประมาณโอ้ มื้อนั้นผมลองสั่งเบิ่งนะครับ ได้ประมาณ เกือบฮอดโลอยู่เด้ นะครับ แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยนี่อันนึงนี่ต้นนี้เป็นต้นน้อย นะครับ เป็นพันธุ์สามฤดู เกิดตลอดปีครับนี่กินได้เบิดปี โชคอันนั้นหรือสามฤดูนี่แหละผมก็จำบ่ได้แล้ว แต่ว่ามันเกิดตลอดครับนี่ กำลังเต็มต้นเลยครับ กินได้ตลอดนะครับ พันธุ์นี่ก็ถือว่า ผู้ใดมากิน พวกบักม่วงบักส้มนี่ก็สามารถ ไปหาซื้อมาปลูกได้นะครับ อายุต้นนี้ก็ประมาณ2 ปี กว่าๆนะครับ ปีกว่ามันเกิดซื้อมานี่เกิดเลย นะครับตั้งแต่แรกๆเลย ถือว่า เป็นอาจจะเป็นพันธุ์ของเขาเนาะผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ แต่ว่าซื้อมาก็ได้กินหน่วยตลอดนะครับ ได้กินหน่วยได้กินสุกตลอดทุกปีนะครับ โอ้เป็นแต่ออนซอนพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งพันธุ์เขียวใหญ่นี่ นะครับ พันธุ์เขียวใหญ่นี่เป็นบักม่วงที่ถือว่า สำหรับผมนี่ ถ้ากินสุกนี่มันบ่ค่อยแซ่บไหมครับ มันเป็นจั่งใดซั่นที่ผมก็บ่ทันได้เข้าใจ แต่ว่าถ้ากินดิบนี่ผมมักอยู่ เนี่ยต้นนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ3 ปีกว่า ถือว่าต้นใหญ่นะครับ เห็นบ่เนาะเดี๋ยวสิถอยเอามาให้เบิ่ง สามปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ไว้เป็นหุ่มเนาะมีเถียงนาหน่อยไว้นอนเล่นนะครับ ไว้หน้าบ้าน แอะเก็บมาแล้ว เอาสิเปรียบเทียบขนาดให้เบิ่งเด้อบาดที่นี่ ขนาดของมันนี่คิดเบิ่งครับ ใหญ่บ่ นี่เบิ่งขวดน้ำอัดลมนะครับ เกือบซ้ำขวดน้ำอัดลมครับพี่น้อง เกือบซ้ำขวดน้ำอัดลมเนาะเนี่ยเก็บไว้ ย่านพายุมานะครับ <laughs> ก็เลยเอามาไว้บ่ม ไอ้แต่ลองเบิ่งสันเด้ว่าโอ้ กินสุกมันสิแซ่บคือจั่งบักม่วง อกล่องบ้านเฮาบ่แซ่บคือจั่งบักม่วงพันธุ์อื่นๆบ่นะครับ เอามาลองเบิ่ง นี่เป็นบักม่วงพันธุ์เขียวใหญ่นะครับ ดกนะครับ ดูแลง่าย เนี่ยมันตัวเริ่มต้นสูงแล้วแหละ ตอนแรกๆผมก็ เอาถุงพลาสติกนะครับ มาเจาะรูจักหน่อย แล้วก็ไปครอบไว้อยู่ แต่พอหลังๆมานี่ผมเริ่มบ่ได้ดูแลมันครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ลูกใหญ่นะครับ กินบ่เบิดพู้นล่ะครับ คนเดียวนี่ กินบ่เบิดนะครับ นี่ต่ำๆก็มี ต่ำก็มีเนาะ ต่ำก็มีครับ พันธุ์เขียวใหญ่หรือว่างามเมืองย่าบ่เขาเอิ้น ผมก็จำบ่ได้ เนี่ย งามเมืองย่านะครับ เบิ่งทางอื่นเนาะ เพิ่นก็เอาไปกินหลายแล้วนะครับ มันก็เริ่มสิเบิดแหน่จักหน่อย แต่ก่อนนี่ โอ้ เต็มต้น ผู้ใดย่างผ่านมาเฮือนนี่ก็มีแต่คนออนซอนนะครับ ใหญ่โพดนะครับ ผู้ใดก็แนะนำนะครับ ให้นำไปปลูกนะครับ ผู้ใดมีที่มีฐานหลายๆนี่ก็สามารถปลูกไปกินจักต้นสองต้นนี่ก็ โอ้ กินบ่เบิดแล้วครับ ไอ้ต้นนี้ก็คือกัน ดกนะครับ โอ้ มีแต่บักม่วงเอาโลด โอ้ ฝนก็กำลังสิมาเนาะพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้านก็มีบักม่วงนี่แหละครับ นี่ก็ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างต้นบักม่วงนี่ก็เป็นผักกะแยงครับ ปลูกได้คือกันเด้อผักกะแยงนี่ เอาไว้ใส่ต้มใส่อ่อมบ้านเฮา ผักกะแยงครับ ปลูกใส่กระถางดอกบัว มีผักบุ้ง แล้วก็นี่ครับ ผักกะแยงนี่ โอ้ หอมนะครับ เอา มื้อนี้พามาเบิ่งบักม่วงนะครับ เนี่ยบักม่วงครับ บักม่วง บักม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ เอา ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ